สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตให้กับผู้สมัคร อี บี สาม หรือวีซ่าใบเขียวจากการทำงาน หรือใบเขียวจากการทำงาน ตอนนี้นั้นคิวการรอถอยออกไปอีกแล้วค่ะ จะถอยมากแค่ไหน มีทางแก้ไขอย่างไรบ้าง ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะคลิปนี้เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้ที่สมัคร อี บี สาม หรือใบเขียวจากการทำงานค่ะ อัปเดตเล็กๆนี้นะคะ เรื่องของคิววีซ่าใบเขียวจากการทำงานนะคะ การสมัครใบเขียวจากการทำงานนั้นมีหลายประเภทนะคะ หนึ่งในนั้นที่คนไทยสมัครกันเยอะนะคะ ก็คือการสมัครใบเขียวจากการทำงานประเภท อี บี สาม ซึ่งคนไทยหลายคนมากนะคะ อาจจะเคยได้รับใบเขียวจากการสมัครประเภทนี้แล้ว อาจจะกำลังอยู่ในช่วงการสมัครใบเขียวประเภทนี้อยู่ สิ่งหนึ่งที่หลายคนที่สนใจในการสมัครประเภทนี้นะคะ จะต้องทราบไว้นะคะ ก็คือการสมัคร อี บี สาม นั้นมีคิวในการรอ คือไม่ใช่สมัครปุ๊บแล้วได้ปั๊บ และคิวการรอนั้นเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ทนายเปลี่ยนแปลงคิวนี้ไม่ได้ คุณเปลี่ยนแปลงคิวนี้ไม่ได้ ทาง Immigration จะเป็นผู้อัปเดตคิวนี้เอง คิวการรอนั้นจะมีการอัปเดตทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตในช่วงปีด้วย คิวแต่ละครั้งนั้นก็จะเร็วขึ้นช้าลงเป็นไปตามจำนวนโควต้าจำนวนที่เขามีอยู่ เรื่องของ อี บี สาม นี้นะคะ ดิฉันได้อธิบายไว้แล้วในเดือนมิถุนายนเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง คิว อี บี สาม ให้กับพนักงานชาวต่างชาตินั้นถอยหลังไปในเดือนมิถุนายน ถอยไปเกือบปีนะคะ ผ่านไปเพียงแค่สองเดือนตอนนี้ถอยอีกรอบแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ กระทรวงการต่างประเทศหรือ Department of State นั้นได้ออกวีซ่าบูเลตินฉบับใหม่ของเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่ออัปเดตคิวการรอวีซ่าที่ต้องมีคิวนะคะ หนึ่งในคิวที่เปลี่ยนไปก็คือ อี บี สาม ค่ะ ขึ้นตารางมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ สีเหลืองคือเดือนสิงหาคมและสีฟ้าคือเดือนกันยายน ในเดือนนี้นะคะ คิวการรอ อี บี สาม สำหรับพนักงานชาวต่างชาติถอยอีกแล้ว และถอยทั้งสองประเภทเลย มาดูตารางด้วยกันนะคะ อี บี สาม ประเภทแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญหรือ skilled workers แรงงานที่มีความเชี่ยวชาญและแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญในสายอาชีพหรือ professional ในเดือนสิงหาคมนะคะ คิวการรอเคยอยู่ที่วันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนกันยายนนี้กลับถอยไปเป็นวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เท่ากับว่าคิวการรอเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีนะคะ และสำหรับ อี บี สาม ประเภทแรงงานที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ คือเป็น unskilled worker นะคะ หรือ other workers นั้นเนี่ย ในเดือนนี้ก็ถอยหลังเช่นกัน ตารางในเดือนสิงหาคมนั้นคิวการรอเคสอยู่ที่วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเดือนกันยายนนั้นกลับถอยไปเป็นวันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพั พันยี่สิบ ก็เท่ากับว่ารอนานขึ้น หนึ่ง เดือนนะคะ ในข่าวร้ายนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ร้ายไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าในประกาศเดือนกันยายนนั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศได้มีการคาดการเอาไว้นะคะว่าเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น อี บี สาม หรือใบเขียวสำหรับพนักงานชาวต่างชาตินั้น อาจจะมีการพิจารณาที่เร็วขึ้นนะคะ คิววีซ่าถอยหลังแบบนี้ก็ผู้สมัครหลายๆคนก็คงจะท้อใจเหมือนกันนะคะ ดิฉันให้คำแนะนำฟรีค่ะ ถ้าคุณรู้นะคะว่าคิวการรอมันนานเช่นนี้ คุณจะต้องคงคุณสมบัติของคุณเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่คิวมาถึง คุณสามารถที่จะยื่นใบสมัครขอใบเขียวได้ คุณจะได้มีคุณสมบัติที่จะได้รับใบเขียวได้ ไม่ว่าคุณจะสมัครจากนอกประเทศสหรัฐอเมริกาหรือในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คงคุณสมบัติไว้เพื่อให้คุณยังมีคุณสมบัติที่จะได้รับการอนุมัติ และไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการที่จะไม่ผ่าน ได้รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมชมคลิปอื่นด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงค่ะ หากว่าคุณยังไม่ได้กดติดตามเราทั้งโซเชียลมีเดียอื่นๆ กดติดตามเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ